สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับผมก็จะพามาชมนะครับเหรียญนะครับจำปีรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับก็เป็นเหรียญทรงจำปีนะครับผมด้านหน้านะครับประทับนะครับหลวงพ่อไร่ขิงนะครับผมด้านหลังประทับองค์ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมก็เป็นการร่วมกันสร้าง2วัดนะครับสำหรับวัดไร่ขิงกับวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับไปบูรณะนะครับทั้ง2วัดนั่นเองนะครับผมก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีพุทธาภิเษกทั้งหมด3วาระด้วยกันนะครับวาระใหญ่ๆนะครับ ก็พิธีหลอมชนวนมวลสารนะครับเมื่อเดือนมีนาคมนะครับปี64นะครับที่วัดไร่ขิงนะครับผม วาระที่2ก็จะเป็น พิธีพุทธาภิเษกใหญ่ที่วัดจุฬามณีนะครับ20พฤษภาคมปี2564นะครับก็มีเกจิมาร่วมพุทธาภิเษกถึง40รูปนะครับผมก็เป็นพิธีใหญ่มากๆนะครับพุทธาภิเษกพร้อมกับรุ่น จำปีดีตลอดกาลนะครับก็เหรียญคุณพ่อบ้านแหลมนะครับประทับหลังท้าวเวสสุวรรณโณนั่นเองนะครับก็พุทธาภิเษกพร้อมกันนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆรุ่นนี้ ที่พุทธาภิเษกพร้อมกันนะครับสำหรับวาระสุดท้ายนะครับวาระที่3ก็พุทธาภิเษก ในวันวิสาขบูชานะครับผม26พฤษภาคมนะครับที่วัดไร่ขิงนั่นเองนะครับก็มีเกจิดังไปร่วมพุทธาภิเษก หลายรูปเลยนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับที่ผมจะมาให้ชมนะครับผมก็เป็นเหรียญหนึ่งในชุดวันเกิดนะครับผมเป็นสีประจำวันเกิดสำหรับวันนี้นะครับ จะเป็นสีอะไรมาชมกันนะครับผมก็กล่องเป็นลักษณะสีม่วงแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ของวัดไร่ขิงนะครับผมพระอารามหลวงนะครับผม จังหวัดนครปฐมนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้ากล่องนะครับ เปิดเข้ามาจะเป็นสีอะไรนะครับผมก็เป็นลงยาสีม่วงนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นสีประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับผมลงยาสีม่วงนะครับ นี่นะครับก็มีความสวยงามโดดเด่นนะครับก็องค์เหรียญนะครับเป็นกระไหลทองนะครับทั้งองค์นะครับผม ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงยาเฉพาะพื้นหลังนะครับผมนี่นะครับลงยาก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับ เหรียญที่ลงยานะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นตารางเฉียงๆนะครับแบบนี้นะครับเหมือนกันทุกเหรียญที่เป็นลงยานะครับสำหรับเหรียญที่ไม่มีลงยาก็จะเป็นพื้นเรียบนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันใกล้ๆนะครับลงยาสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะครับ นี่นะครับ หูเหรียญนะครับเป็นหูตันนะครับสวยงามนะครับผมมีลายกระหนกแบบนี้แล้วก็องค์ พ่อไร่ขิงนะครับก็ ประทับนะครับ นั่งนะครับอยู่บนนะครับ แท่นประทับนะครับผมสวยงามนะครับผมก็เหมือนกับที่วัดไร่ขิงเลยนะครับแท่นประทับก็ แกะสลักออกมาได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็องค์หลวงพ่อนะครับใบหน้าก็จะยิ้มนะครับผมยิ้มนะครับเหมือนกับที่วัดเลยแล้วก็คิ้วโก่งนะครับผมโก่งมากๆเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับสำหรับเหรียญลงยาสีม่วงนะครับเพราะว่า ลงยาสีม่วงนะครับสีจะออกทึบๆหน่อยนะครับผมก็ เมื่อ มาลงยานะครับในเหรียญที่เป็นสีทองนะครับก็จะทำให้ มีความโดดเด่นนะครับสีผิวตัดกันนะครับสีม่วงอ่อนๆนะครับสวยงาม อักขระยันต์พุทโธนะครับก็ชัดเจนนะครับผม องค์พ่อไร่ขิงก็ชัดเจนเห็นไหมครับ สวยงามมากๆด้านล่างตัวหนังสือนะครับหลวงพ่อไร่ขิง2564นะครับยันเดาะนะครับก็ มองเห็นได้สวยงามชัดเจนนะครับถ้าเราดู ลงยานะครับก็จะเป็น เงาๆนะครับผมเงาๆสวยงามนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมด้านหลังนะครับก็ด้านบนสุดเลยนะครับผมด้านบนก็จะเป็นการต่อโคดนะครับต่อโคดเหลงนะครับ ผ่านตลอดนะครับใบเบิกทางนั่นเองนะครับผม องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ดูเข้มขลังดุดันนะครับผม สวยงามองค์เป็นสีทองโดดเด่นนะครับแล้วก็ลงยาสีม่วงนะครับ ก็จะ สีเข้มนะครับก็จะตัดกับสีทองนั่นเองนะครับ องค์ ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับก็แกะสลักชัดเจนสวยงามนะครับผม โดยช่างตุ้มนะครับ ช่างเทวดานะครับผมเป็นผู้ที่แกะบล็อกให้กับจำปี45นั่นเองนะครับผม ด้านล่างนะครับเขียนลาภผลพูนทวีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีนะครับผม นี่นะครับรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับใต้ชายแข่งก็จะมีการต่อโค้ดนะครับนำเบอร์เหรียญไว้ด้วยนะครับผม นะครับสวยงามมากๆนะครับ สำหรับการออกแบบเหรียญนะครับการแกะบล็อกต่างๆนะครับแล้วก็ อักขระยันต์ตรงนี้นะครับมีความสวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับถึงแม้จะมีลงยานะครับแต่ว่าอักขระก็ยัง ดูสวยงามนะครับคมชัดเป็นตัวเลยนะครับ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกัสสะนะครับผมก็เป็น หัวใจพระคาถา108นะครับสำหรับ3ประโยคนี้นะครับผม แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็น สักกัสสะวชิราวุธังนะครับผมเป็นอาวุธของพระอินทร์นั่นเองนะครับผมเป็นวชิราวุธนะครับ ส่วนประโยคด้านบนนะครับยมราชานยนาวุธังก็จะเป็น อาวุธนะครับเป็นดวงตาของพญายมราชนั่นเองนะครับผมอยู่ตรงด้านบนนะครับผม ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับผมนี่นะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับ เวสสุวรรณสะ คทาวุธังนะครับก็จะเป็น กระบองนะครับกระบองขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับผม ส่วนประโยคสุดท้ายนะครับ อารวกสะนะครับ ทุสาวุธังนะครับผมก็จะเป็น อาวุธของอารวกยักษ์นะครับผมก็โดยรวมทั้งหมดนะครับผมก็จะมีพระคาถาหัวใจ108นะครับผมแล้วก็ เป็น คาถาเทพอาวุธทั้ง4นะครับผมก็เป็น ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสุดยอดนะครับผมเพราะว่ามี อักขระยันต์ที่ทรงอานุภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นพระคาถาหัวใจ108นะครับมีพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับผม มีคาถาธาตุทั้ง4นะครับมีหัวใจธาตุพระกรณีนะครับผมแล้วก็จะมีวชิราวุธนะครับของพระอินทร์นะครับแล้วก็จะมี ดวงตาของพญายมราชนะครับผมแล้วก็จะมีกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับมีผ้าโพกของอารวกยักษ์ก็ถือได้ว่าเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเข้มขลังสุดยอดนั่นเองนะครับผมก็ พุทธคุณเต็มนะครับพุทธคุณครอบจักรวาลนั่นเองนะครับผมทั้งเมตตานะครับทั้งอยู่ยงคงกระพันนะครับผมป้องกันเสนียด สิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับภูตผีปีศาจนะครับผม ใครมีเหรียญนี้ก็มั่นใจได้เลยนะครับผมใครเป็นคนที่ชอบกลัวผีนะครับผมก็ห้อยเหรียญนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม จบเลยนะครับเพราะว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งหลายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับก็สามารถแก้ได้หมดนะครับผม ไม่ว่าใครจะดวงตกดวงไม่ดีนะครับผมก็แก้ได้นะครับ นี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความเข้มขลังพุทธคุณเต็มนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้างเหรียญขอบเหรียญกันนะครับก็ ข้างเหรียญขอบเหรียญนะครับก็ตัดขอบนะครับคมชัดนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีมุมเอียงนิดนึงนะครับแต่ด้านหลังนะครับก็คือเป็นขอบคมๆจากการตัดบล็อกนะครับก็ไม่มีรอยตกแต่งนะครับ แล้วก็ขอบบล็อกนะครับก็จะเป็น ขอบที่ทำกระไหลทองมาทั้งหมดนะครับเพราะว่า ตัดขอบนะครับเหรียญปั๊มเสร็จตัดขอบเสร็จ ถึงจะไปทำกระไหลแล้วก็ลงยานะครับผม ก็เหรียญก็จะเป็นสีทองทั้งเหรียญแบบนี้เลยนะครับก็เป็นกระไหลทองแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับ โดดเด่นนะครับผม นี่นะครับใบหน้าขององค์พ่อบ้านแหลมนะครับ ใบหน้าท่านยิ้มนะครับผมสวยงามนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถเช่าหาบูชากันนะครับผมตอนนี้ก็ มี ให้เช่าหาบูชากันนะ ก็สามารถที่จะไปประมูลหรือว่าไป หาเช่ากันได้นะครับผมเพื่อที่จะมาไว้บูชานะครับสำหรับท่านที่ใดที่พลาดในการจองไปนะครับผม นี่นะครับก็เป็นความสวยงามนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับวันนี้ก็เอาเหรียญนะครับที่สวยๆงามๆนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็อย่าลืมกดซับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ